กะหรี่ปั๊บไส้ต่างๆที่นำมาวางในตู้กระจก และข้าวตังที่จัดบรรจุในกล่องอย่างเป็นระเบียบเพื่อวางขาย เป็นฝีมือการทำของคุณป้าขอด หรือนางขจรวรรณธินกรณอยุธยา อดีตหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ในวัย เจ็ดสิบ ปี และคุณลุงพงษ์หรือพลโทสุภพงษ์ธินกรณอยุธยา อดีตนายทหารสังกัดกองทัพไทยวัย เจ็ดสิบหก ปี สองสามีภรรยาที่ใช้เวลาว่างในวัยเกษียณช่วยกันผลิตขาย เป็นหนึ่งในจำนวนสินค้าหลากหลายชนิดที่กลุ่มผู้สูงอายุนำมาขายในตลาดแห่งนี้
แต่ที่สำคัญคือเรามี มีเพื่อน มีคนวัยเดียวกันคุยกันจะสนุกเราได้เสาร์อาทิตย์เราได้ออกบ้านเสาร์เดือนหนึ่งเรามาสองครั้งเสาร์สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สามของเดือนเสาร์อาทิตย์นะคะ สนุกค่ะ
เวลาเรามาเดินนะคะ ส่วนใหญ่จะเลือกซื้ออาหารซื้อขนมอะค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้กินอาหารและขนมที่ทำจากคุณยายคุณย่าของเราที่บ้านนะคะเพราะวัตถุดิบที่เลือกใช้แต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า มีคุณภาพแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
กระเป๋าหนังหลากลวดลายหลายขนาด ที่ผลิตโดยป้าพา หรือนางสาวภารัตนยันยง อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง ที่ใช้เวลาว่างในวัยเกษียณผลิตขึ้นเอง นอกจากขายสร้างรายได้แล้ว ยังทำให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
มันก็เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งเราก็ได้เพื่อนใหม่ นะฮะซึ่งทุกคนอย่างที่ว่าก็มีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดีต่อกันรู้สึกมีความอบอุ่นมันก็เป็นสังคมหนึ่งที่ที่เป็นสังคมที่น่าอยู่อะของของที่นี่นะตัวเองก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีมีเพื่อนใหม่ด้วย
ผู้บริหารโอเชียงใหม่ระบุว่า รายได้จากการขายสินค้าไม่ใช่เป้าหมายหลักของการดำเนินการตลาดแห่งนี้ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้กลุ่มผู้สูงอายุได้แสดงศักยภาพของตนเอง ให้คนวัยเกษียณเกิดความรู้สึกที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สดใส
หลายๆท่านเนี่ย ก่อนที่จะเกษียณเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงตัวตนของเขาเองออกมาไม่ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพแต่หลังจากที่เขาเกษียณนะคะเขาก็ทำให้เขามีเวลาว่างมากขึ้นแล้วแทนที่เขาจะอยู่บ้านเลี้ยงหลานเฉยๆเขาก็ไปขวนขวายหาความรู้ไป มองหาว่าสิ่งที่ตัวเองเคยฝันไว้ในวัยเด็กเนี่ยคืออะไรแล้วในขณะที่เขายังมีแรงอยู่เขาก็ไปต่อยอดความฝันนั้นนะคะแล้วเราก็เหมือนเป็นพื้นที่กลางที่ให้เขาเนี่ยได้เอาความฝันที่เขาไปต่อยอดต่อเนี่ยมานำเสนอตรงนี้
ตลาดผู้สูงวัยหรือเกษียณมาร์เก็ต เปิดให้บริการทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สามของเดือน ที่ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยที่ตลาดแห่งนี้พิเศษกว่าตลาดอื่นๆคือ พ่อค้าแม่ค้าล้วนมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีทั้งสิ้น สมกรานต์เครือบุญ ThaiPBS รายงาน